อาทิตย์นึงก็ติดแล้วไม่พูดถึงนะ
ตัวมันดูดน้ำหวานเต็มเลยนะครับ กว่าจะถึงบ้านแห้งพอดีครับน้ำหวาน มีทั้งตัวใหม่ตัวเก่านะครับ
คนล่าผึ้งนะ
คนล่าผึ้ง และมิม ใครดูช่วยกดติดตามด้วยนะครับ เป็นป่าปาล์มครับ ที่เนื้อที่ประมาณ20
แย่ง
กว่าไร่นะครับ
มันกัดเนี่ยใช่ครับ
มันมากินตรงที่ ปิดตา สังเกตดูดิ จะกัดใหม่กัดใหม่เห็นไหม
มันกัดเนี่ยนะ
โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าครับ